นาฏศิลป์ไทย style ครูเฬ สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูสรัญญาหนูใหญ่สิริ สอนวิชาศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3โรงเรียนวัดสุกร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1ค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ การเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ สามารถช่วยพัฒนาการทางปัญญา และสร้างทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จในภายหลังของเด็กๆได้ การเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ ช่วยให้นักเรียนมีจินตนาการ ฝึกสมาธิ มีความมั่นใจในตนเอง และฝึกการแก้ปัญหา การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ เป็นทักษะเบื้องต้นของการแสดงนาฏศิลป์และการละคร เพราะการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วมั่นคง สามารถนำไปใช้แสดงภาษาท่า หรือนาฏยศัพท์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น การเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของสัตว์ นักเรียนลองทำท่าเลียนแบบสัตว์เหล่านี้ดูสิคะ นก นักเรียนได้ท่าทางแบบนี้ไหมคะ ปลา นักเรียนได้ท่าทางแบบนี้ไหมคะ ม้า นักเรียนได้ท่าทางแบบนี้ไหมคะ กวาง นักเรียนได้ท่าทางแบบนี้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ลองเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของสัตว์แล้ว สนุกไหมคะ ถ้านักเรียนทำท่าทางออกมาแล้วไม่เหมือนกับรูปของครู ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเป็นการเคลื่อนไหวตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลย ต่อไปเรามาดูการเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบสัตว์ตามรูปแบบของนาฏศิลป์กันค่ะ การเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบสัตว์ตามรูปแบบของนาฏศิลป์ ท่านก ท่าปลา ท่าม้า ท่ากวาง เป็นยังไงบ้างคะ การเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบสัตว์ตามรูปแบบของนาฏศิลป์ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกทำกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียน กิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของสัตว์เหล่านี้ กระต่าย แมว สุนัข เสือ และลิง แล้วส่งรูปภาพมาให้ครูชมด้วยนะคะ